หลวงตาไม่อยากเป็นอรหันต์เพราะแต่อรหันต์แต่ละองค์ก็ จบไม่สวยไง คนดีก็มี โยมดีก็มีพระดีก็มีโยมชั่วก็มีพระชั่วก็มี เพราะว่าพระก็เอาคนทำใช่ไหม ถ้าไม่มีความละอายแก่ใจมันก็เป็นทุกคนแหละ ถ้าไม่เกรงกลัวต่อบาป สติคืออะไรสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคืออะไรสัมปชัญญะคือความ รู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่รอบคอบจริงไหมแล้วขันติคือความอดทนโสรจักคือความเสงี่ยมหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปใช่ไหมล่ะ หมวดนี้แหละจะรอดมันถึงไม่เป็นอรหันต์ก็ตามแต่มีหมวดนี้ครองใจไว้ในใจสถิตใจเลยจริงไหมกตัญญูกตเวทีอย่างนี้บุคคลใดก็ตามที่มีบุญคุณกับเราเราก็ต้องตอบแทนไม่ใช่ว่าบุคคลใดมีบุญคุณกับเราเราต้องเนรคุณนะ นั้นไม่อยู่ในหมวดนะ นอกหมวด ถ้าจะพูดถึงปริยัติเอาแค่นี้ก็พอเรียนรู้แค่สติปัญญานี้ก็พอใช่ไหมล่ะแล้วมันจะมีศีลสมาธิมันจะมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิของมันเองที่พระพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสเวลาเขาด่าเขานินทาส่อเสียด มันเป็นยังไงนั่นแหละคือผู้ไกลจากกิเลส เราเอาหลักใหญ่คือพระพุทธเจ้าเป็นหลัก แล้วเราจะรู้เลยเราติดตรงไหนถ้าเขานินทาว่าร้ายส่อเสียดเรา ขณะนั้นแหละเราจะมีอารมณ์ยังไงเราติดตรงไหนเรารู้ทันทีปัจจตังอันนั้นคือปัจจตังธรรม เพราะธรรมมันอยู่ในตัวของเรามันอยู่ในใจนี้แหละมันไม่ได้ กั้นห้องชั่วดีนะ ดีกับชั่วมันอยู่ในห้องใจห้องเดียว แต่ห้องไหนก็ใจใช่ไหม ชั่วก็อยู่ในใจดีก็อยู่ในใจ คิดมากก็อยู่ในใจคิดน้อยก็อยู่ในใจไม่คิดก็อยู่ในใจ อารมณ์ใดก็ตามมากระทบต้องกระทบใจใช่ไหมนั่นแหละบอกว่ารู้เท่าทันอย่าไปเชื่ออารมณ์อย่าไปเชื่ออาการอย่าเชื่อความรู้สึกให้รู้เท่าทันมันนั่นแหละมันถึงจะไม่ครอบจิตใจของแต่ละขณะของการปฏิบัติภาวนานี่คือธรรมเนียมของการปฏิบัตินี่คือธรรมเนียมของการภาวนาเข้าใจไหมจำไว้ ไม่ต้องไปนั่งเป็นอรหันต์เราเหมือนหรอก อยู่ปกติดีๆเนี่ยเรานั่งสมาธิรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจเวลาไม่พอใจแล้วเวลาคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้กระทบกระเทียบเราแล้วทีนี้เราพอใจไม่พอใจเราจะเป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นนักปฏิบัติเลยถ้าเรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นที่มันมากวนใจเราจะรู้เท่าทันและทีนี้เรานั่นแหละคือเราเป็นผู้ใฝ่ธรรมที่แท้จริงเป็นนักปฏิบัติที่แท้จริงเป็นนักภาวนาที่แท้จริงนักบวชที่แท้จริงเข้าใจไหม ศรัทธาไม่มีสติก็เรียกงมงายแน่นอนเพราะศรัทธามันต้องมีปัญญา ถ้าศรัทธาไม่มีปัญญาก็งมงายดีๆนี่แหละมันจะเรียนเก่งหรือจะเรียนสูงสักขนาดไหนก็ตามในเมื่อเธอศรัทธาใครก็ตามเธอต้องศึกษาข้อมูลให้ดี